คุณลูกค้าคะ ซอสวูสเตอร์เป็นซอสที่ใช้กับอาหารได้ในสองลักษณะด้วยกันคือใช้เหยาะอาหารและใช้ประกอบอาหารค่ะ ใช้เหยาะอาหารคือการเสริมรสชาติอาหารด้วยการปรุงเพิ่มจากที่เชฟได้ปรุงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อทำให้รสชาติอาหารนั้นดีและถูกปากผู้รับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้ประกอบอาหารคือใช้ซอสวูสเตอร์เป็นหนึ่งในส่วนผสมเพื่อประกอบอาหารให้เป็นไปตามสูตรที่เราต้องการ ดังนั้นการใช้ประกอบอาหารจึงใช้ในปริมาณที่มากกว่าการใช้เหยาะเพื่อปรุงรสชาติอาหารอย่างแน่นอน แบรนด์ไก่งวงของเรามีแพคเกจจิ้งแบบขวดให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้ถึง สาม ขนาดด้วยกันคือ ขนาด สองร้อย ซีซี สามร้อย ซีซี และ หกร้อย ซีซี ค่ะ ขนาด สองร้อย ซีซี และ สามร้อย ซีซี เราทำไว้ให้คุณลูกค้าสำหรับตั้งโต๊ะเพื่อใช้เหยาะอาหาร ดังนั้นฝาจุกด้านในเราจึงดีไซน์ให้มีรูที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซอสนั้นไหลพรวดออกมาเกินความจำเป็นในเวลาที่คุณลูกค้าใช้เหยาะอาหารค่ะ ขนาด หกร้อย ซีซี นั้นเหมาะมากกับการใช้ประกอบอาหารในครัว ตอนนี้ขนาด หกร้อย ซีซี ของเราเป็นขวดเพชรพลาสติก น้ำหนักเบา ตัวขวดสามารถยืดหยุ่นได้ตามความต้องการ คุณลูกค้าสามารถบีบขวด น้ำซอสก็จะไหลออกมาได้รวดเร็วทันใจ เหมาะมากกับการใช้ประกอบอาหารในเวลาอันเร่งด่วนค่ะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามความถนัดเลยนะคะ ถ้าต้องการใช้เหยาะเพื่อปรุงอาหาร เราขอแนะนำขนาด สองร้อย ซีซี และ สามร้อย ซีซี ไว้ใช้ตั้งโต๊ะค่ะ แต่สำหรับการประกอบอาหารในครัว ให้จัดขนาด หกร้อย ซีซี กันไปเลยค่ะ